สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะพี่ขาพี่คนไหนสนใจองค์ไหนยังไงนะจ๊ะพี่หรือว่าภาพไม่ชัดยังไงนะพี่โทรหาหนูหรือ add ไลน์พี่ 0840659180จ้ะพี่จ๋ารายการแรกนะหนูจะไปเริ่มด้วยเป็นมีดนะคะพี่มีดเล่มนี้นะคะพี่ขาเป็นปอกไม้ด้ามงานะคะพี่ขาจะเป็นของหลวงพ่อเดิมนะพี่นะนะคะ ตรงปอกจะมีรอยจานหลวงพ่อเดิมนะพี่นะคะ อาจจะเป็นด้ามงาค่ะพี่นะคะพี่ดูความเก่าของงานะพี่นะนะคะอันนี้หนูได้มาสภาพนี้นะจ๊ะพี่จ๋านะคะความยาวนะพี่รวมปอกรวมด้ามนะพี่ประมาณ7นิ้วนะพี่นะคะ7นิ้วนะส่วนตรงนี้จะอยู่ที่ประมาณเนี่ยค่ะพี่นะคะ ประมาณนี้จ้ะพี่นะคะ นะจ๊ะ อันนี้เป็นงาพี่นะเนี่ยค่ะด้ามงาพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะดึงมาด้านในพี่ขาจะเป็นมีดจักรนารายณ์นะพี่นะจะเป็นมีดกงจักรนารายณ์พี่ขาเป็นทรงปลายแหลมนะพี่นะคะสนิมขึ้นอย่างที่คุณลูกค้าเห็นนะคะพี่อันนี้คือสันมีดนะพี่นะคะสวยงามมากพี่นะคะรายการนี้นะคะพี่ขอไว้ที่ 1,800 บาทจ้ะพี่นะคะ มีดจักรนารายณ์หลวงพ่อเดิมนะคะพี่นะคะสวยงามมากนะคะพี่ขารายการนี้หนูขอไว้ที่ 1,800 บาทจ้ะถ้าเกิดพี่ๆคนไหนสนใจแล้วภาพไม่ชัดยังไงนะพี่ไลน์หาหนูพี่ 0840659180จ้ะ นะคะพี่เป็นปอกไม้ด้ามงานะพี่นะปอกไม้ด้ามงาพี่นะคะสวยงามมากพี่นะคะสภาพเก่าๆอย่างนี้นะคะพี่สภาพเก่าๆอย่างนี้นะคะพี่ดูความเก่าพี่ค่ะสนิมติดมือแม่ค้าเลยนะคะรายการนี้นะคะพี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่ 1,800 บาทจ้ะ เป็นมีดจากนารายณ์หลวงพ่อเดิมนะพี่ชัดไหมถ้าเกิดว่าภาพไม่ชัด add ไลน์พี่นะ 0840659180จ้ะ นะคะ 1,800 บาทพี่ ปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมพี่ตะกรุดหลวงพ่อเดิมรายการนี้700 บาทนะคะพี่นะคะตรงตะกรุดเขียนว่าหลวงพ่อเดิมนะพี่นะเขาจะมีรอยจานพี่มีขั้นตุ้มนะตรงหัวตรงท้ายจะมีขั้นตุ้มแล้วก็ตะกรุดดอกเล็ก2ดอกพี่ ตะกรุดดอกเล็กอีก2ดอกพี่นะคะสวยงามมากพี่นะคะ ตามภาพไปนะพี่นะรายการนี้พี่ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ พระงั่งตาแดงพี่อันนี้จะออกตาสีส้มๆนะพี่นะไม่ใช่ตาแดงพี่นะคะอันนี้คือสภาพใต้ฐานพี่ อันนี้คือสภาพใต้ฐานพี่พี่จ๋ารายการนี้700 บาทจ้ะ รายการนี้หนูขอไว้ที่700 บาทนะพี่นะเป็นพระงั่งนะพี่นะนะคะสวยงามมากไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อสำริดหรือเปล่านะพี่นะส่วนตัวได้มาเหมามาสภาพนี้พี่นะคะ700 บาทพี่ส่วนรายการนี้พี่จ๋า เป็นกล่องกำมะหยี่สีน้ำตาลนะพี่นะเปิดมาสภาพด้านในพี่จะเป็นแหวนหลวงพ่อเดิมพี่ตรงฝากล่องจะมีรอยเท้าหลวงพ่อเดิมพี่จะมีรอยเท้าหลวงพ่อเดิมนะพี่ค่ะนะคะจะเป็นลายธงชาติพี่จะเป็นลายธงชาติอย่างนี้นะคะพี่เปิดมานะพี่นะนะคะ จะเป็นแหวนอย่างนี้จ้ะพี่นะคะสวยงามมากพี่นะคะเป็นสิงห์นะพี่นะข้างๆก็จะเป็นสิงห์พี่นะคะ2ตัวพี่ค่ะแล้วก็จะมียันนะคะพี่อันนี้คือสภาพใต้ฐานสภาพใต้ฐานก็จะเขียนว่าหลวงพ่อเดิมพี่นะแล้วก็จะมีรอยฝ่าเท้าพี่ค่ะก็จะเขียนว่าวัดหนองโพพี่นะคะข้างๆพี่นะคะอันนี้ถ้าเกิดพี่คนไหนสนใจนะพี่จะมีพศบอกนะ 78พี่นะคะพี่จ๋าเปิดมานะพี่นะเปิดมาด้านในค่ะพี่ค่ะจะเป็นสีผึ้งแล้วจะมีสิงนะพี่นะ1ตัวสิงตัวนี้แม่ค้าไม่ทราบว่าทำมาจากเนื้ออะไรนะคะพี่ส่วนตัวเองเหมามาได้สภาพนี้นะรายการนี้หนูขอไว้ที่ 1,000 บาทพี่ นะคะ 1,000 บาทพร้อมกล่องกำมะหยี่สีน้ำตาลนะพี่นะเมื่อกี้ที่ให้ดูเมื่อกี้พี่นะคะครบชุดจ้ะพี่ครบชุดคุณลูกค้าจะได้เป็นเซตอย่างที่แบบนี้จ้ะพี่นะคะ ได้เป็นแบบนี้ไปเลยค่ะพี่นะคะ 1,000 บาทนะพี่นะนะคะตามสภาพนะพี่นะตามสภาพพี่นะคะ 1,000 บาทพี่จ๋าปลายทาง50 บาทพี่นะคะเป็นแหวนหลวงพ่อเดิมลายธงชาตินะพี่นะ สวยงามมาก 1,000 บาทพี่ส่วนรายการนี้พี่ขาเป็นหลวงปู่ทิมนะพี่นะรายการนี้เป็นเนื้อเทียนชัยพี่ ละมุนมือมากพี่นะคะ เบามาก2นิ้วครึ่งนะพี่นะประมาณ2นิ้วครึ่งส่วนสูงจะอยู่ที่ประมาณเกือบ4นิ้วพี่นะคะใต้ฐานจะมีขุนแผนปู่ทิม1องค์นะคะพี่ขาเนื้อเทียนชัยนี้นะคะพี่หนูให้ในราคา 1,000 บาทจ้ะ หนูให้ในราคา 1,000 บาทพี่จ๋าเนื้อเทียนชัยนี่หายากนะนานๆจะมีมานะถ้าเกิดพี่ๆท่านใดนะพี่สนใจยังไงนะพี่ add ไลน์หาหนูนะ0840659180จ้ะ เป็นพระบูชาหลวงปู่ทิมเป็นเนื้อเทียนชัยนะคะพี่ขาจับแล้วละมุนมือมากพี่นะคะใต้ฐานจะมีขุนแผน1องค์พี่รายการนี้ 1,000 บาทจ้ะ รายการนี้ 1,000 บาทพี่ปลายทาง50 บาทนะสำหรับพระบูชาหลวงปู่ทิมพี่ส่วนรายการนี้เป็นช่องหมูป่าพี่ขอไปที่700 บาทจ้ะนะคะ มีอันเดียวนะพี่ขาหนูได้มาอันเดียวนะพี่ๆท่านใดสนใจและภาพไม่ชัดภาพเบอร์ไม่ค้าไปไวตามไม่ทันพี่ add ไลน์นะ0840659180จ้ะพี่จ๋า700 บาทจ้ะ เป็นช่องหมูป่านะพี่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ลกแมวพี่จ๋า นะคะ ลกแมวนี่700 บาทนะพี่นะนะคะมีลงทองพี่นะเดี๋ยวค่ะ มีห่วงเริ่มกรอบพลาสติกพี่ขารับประกันน้ำไม่เข้าได้มาสภาพนี้พี่นะคะ700 บาทพี่นะคะปลายทาง50 บาทพี่สำหรับลกแมวรายการนี้จ้ะส่วนรายการนี้จะเป็นดาวหลวงพ่อพีนะพี่จะเป็นดาวหลวงพ่อพีนะนะรายการนี้600 บาทพี่ปลายทาง50 บาทนะสำหรับดาวหลวงพ่อพีนะจ้ะส่วนรายการนี้จะเป็นลูกสะกดหลวงปู่สุขพี่นะคะ เป็นลูกสะกดหลวงปู่สุขมีรอยจานพี่700 บาทจ้ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะพี่นะสามารถทำเป็นจี้สร้อยคอก็ได้พี่นะคะ700 บาทจ้ะอันนี้จะเป็นเบี้ยแก้พี่ เบี้ยแก้หลวงปู่รอดวัดนายโรงนะพี่หรือว่าหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว น่าจะปู่บุญมั้งคะพี่วัดกลางบางแก้วนะ700 บาทพี่ตรงตะกรุดไอ้ตรงเบี้ยแก้จะมีรอยจานนะพี่ ตรงเบี้ยแก้จะมีรอยจานด้วยนะพี่นะเนี่ยค่ะ700 บาทพี่นะคะปลายทาง50 บาทพี่ภาพไม่ชัด add ไลน์นะคะพี่ส่วนเป็นเม็ดแตงพ่อทวดพี่600 บาทจ้ะ เม็ดแตงพ่อทวดนี่ขอไว้ที่600 บาทนะจ๊ะพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทพี่ภาพไม่ชัด add ไลน์พี่จ๋าม้าเสพนางครูบาวังพี่ เป็นม้าเสพนางครูบาวังนะพี่นะช่วยในเรื่องความรักนะพี่ๆท่านใดสนใจยังไงนะพี่นะเดี๋ยวเอามีดแกะแป๊บนึง พี่ๆคนไหนสนใจยังไงพี่และภาพไม่ชัดนะ พี่ add ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมพี่0840659180จ้ะ สภาพด้านในครูบาวังพี่นะคะ สภาพด้านในครูบาวังม้าเสพนางพี่นะคะเป็นสีผึ้งด้านในพี่เป็นสีผึ้งด้านในนะพี่นะมีผู้หญิงผู้ชายพี่ตามสภาพนะพี่ดูเองนะรายการนี้พี่ขาช่วยในเรื่องความรักพี่ๆท่านใดสนใจอยากให้ความรักสมหวังยังไงพี่นิมนต์เช่าได้นะรายการนี้หนูขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่รายการนี้หนูขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพี่เป็นสีผึ้งม้าเสพนางครูบาวังนะพี่นะเนี่ยค่ะ ตามสภาพพี่นะคะนี่คือด้านหลังนะคะ700 บาทพี่ส่วนรายการนี้เป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบหลวงพ่อนะพี่นะความยาวของตะกรุดนะอยู่ที่ประมาณ3 นิ้วพี่ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ รายการนี้หนูขอไว้ที่700 บาทพี่นะคะสวยงามมากพี่นะคะตามภาพเลยนะคะพี่นะคะ พี่ดูความเก่าพี่นะคะ700 บาทจ้ะ ตะกรุดพ่อเงินพี่900 บาทจ้ะ ประมาณเกือบ5 นิ้วนะพี่นะประมาณเกือบ5 นิ้ว เป็นตะกรุดหลวงพ่อเงินพี่นะคะ พี่จ๋า900 บาทจ้ะพี่นะคะสวยงามมากพี่นะคะเป็นตะกรุดเก่าๆนะพี่นะนะคะสวยงามจริงๆพี่รายการนี้นะคะหนูขอไว้ที่900 บาทพี่นะคะ หนูขอไว้ที่900 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพี่เป็นตะกรุดเก่าหลวงพ่อเงินนะคะส่วนรายการนี้ค่ะพี่ขาจะเป็นมีดนะด้ามงาพี่นะประมาณ3 นิ้วพี่ทั้งปอกทั้งด้ามจะเป็นงานะคะคุณลูกค้าเล่มนี้ 1,500 บาทจ้ะ รวมปอกรวมด้ามนะพี่นะ 1,500 บาทพี่จ๋าพี่ดูความเก่านะพี่ดูความเก่าของงานสวยงามมากพี่นะคะคุณลูกค้าดูชอบดูเองนะพี่ค่ะส่วนตัวหนูก็อาศัยถามเจ้าของเก่านะเขาบอกว่าเป็นงานพี่นะเนี่ยค่ะ อันนี้คือสภาพด้านในพี่นะคะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เป็นมีดหลวงพ่อเดิมด้ามงานะพี่นะ 1,500 บาทจ้ะพี่ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทภาพไม่ชัด add ไลน์พี่ 0840659180จ้ะ เป็นมีดด้ามงาหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เรียกว่ามีดสาริกาหลวงพ่อเดิมนะ 1,500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยพี่จ๋าด้านหลังก็จะมีสิงห์1ตัวมีเศษผ้าจีวรนะหนุมานถือธงพี่2521พี่รายการนี้ 1,000 บาทจ้ะ เป็นเนื้อกะไหล่ทองนะพี่นะเป็นเนื้อกะไหล่ทองพี่จ๋าด้านหลังก็จะมีสิงห์1ตัวมีผ้าจีวรนะ2521เป็นหนุมานถือธงพี่เริ่มกรอบพลาสติกกันน้ำเรียบร้อยนะ 1,000 บาทจ้ะ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงพี่รายการนี้500 บาทจ้ะนะคะ ปลายทาง50 บาทพี่ภาพไม่ชัดพี่ไลน์พี่ 0840659180จ้ะปูเอี่ยมพี่ฉลุนะอันนี้600 บาทจ้ะ เป็นเหรียญปูเอี่ยมฉลุพี่600 บาทจ้ะพ่อกันพี่500 บาทพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทพี่นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันจ้ะเหรียญปิดตาไม่ทราบที่พี่500 บาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะ ส่วนรายการนี้หลวงพ่อเดิมพี่ลายธงชาตินะ500 บาทพี่ด้านหลังมีรอยจาน ด้านหลังมีรอยจานนะพี่นะ500 บาทพี่ส่วนรายการนี้เป็นเนื้อเงินพี่หลวงปู่ทิมเจริญพรบนนะ 1,300 บาทจ้ะ 1,300 บาทพี่ขาเจริญพรล่างขออภัยค่ะตรงนี้จะเป็นทองคำนะพี่นะไม่ใช่ทองคำจริงนะพี่นะนะคะหนูก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าทองคำเลยนะคะพี่ขาแต่เห็นเป็นสีทองหนูก็เรียกสีทองหมดจ้ะพี่พศ2517พี่ เป็นเขาบอกว่าเป็นเนื้อ เป็นเนื้ออะไรนะเป็นเนื้อเงินพี่นะคะ 1,300 บาทจ้ะขุนแผนหลวงปู่ทิมพี่นะคะ สวยงามมากพี่ 1,300 บาทจ้ะปุสุกพี่เนื้อว่าน ปุสุกเนื้อว่านพี่หลังยันนะ500 บาทพี่ ปูไข่วัดเชิงเลนพี่ห่วงเชื่อม ปูไข่วัดเชิงเลนห่วงเชื่อมพี่นะ500 บาทพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนรายการจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อแดงรายการนี้500 บาทจ้ะพี่นะคะปลายทาง50 บาทนะพี่นะภาพไม่ชัดแอดไลน์นะเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปจ้ะพระท่ากระดานพี่ขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ อันนี้ไม่ทราบรุ่นเปลวไฟหรือเปล่านะพี่นะพิมพ์เปลวไฟหรือเปล่าถ้าพูดผิดนะกราบขออภัยนะพี่เป็นเนื้อสนิมแดงนะพี่จ๋าด้านน่าจะมีลงทองหน่อยๆพี่ด้านน่าจะมีลงทองหน่อยๆพี่จ๋านะคะรายการนี้พี่ขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพี่ หลวงพ่อพระใสพี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ นะคะ สวยงามมากพี่600 บาทจ้ะรูปหล่อหลวงพ่อเงินพี่ เก่าๆสวยๆพี่สวยเหมือนแม่ค้าค่ะพี่ขาแต่ความเก่าไม่เก่านะแม่ค้ายังใหม่อยู่นะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ ปุสุกพี่หรือว่าระฆังหลังค้อนไม่มั่นใจพี่อันนี้500 บาทจ้ะ รายการนี้พี่500 บาทจ้ะอันนี้จะเป็นพระพรหมพี่เป็นพระพรหมนะพี่นะพี่จ๋ารายการนี้นะ500 บาทพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะเหรียญโบราณเก่าไม่รู้ที่พี่500 บาทจ้ะ เป็นเหรียญเก่าไม่ทราบที่นะพี่นะ500 บาทจ้ะเช่นกันจ้ะพี่ไม่รู้ที่เช่นกันพี่นะคะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋าปลายทาง50 บาทจ้ะ เนื้อเมกสิทธิ์พี่ไม่ทราบที่พี่500 บาทนะมีรอยจานพี่ EP นี้เปิดแบ่งปันนะพี่นะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะเหรียญกลมพ่อกลวยพี่700 บาทจ้ะจับขอบเก่าๆอย่างนี้ค่ะพี่ขาด้านหลังจะเป็นหลังยันอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ ด้านหลังเป็นยันอย่างนี้จับขอบเก่าอย่างนี้นะคะพี่เป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยนะรายการนี้หนูขอไว้ที่700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้เป็นปิดตาเก่าไม่รู้ที่พี่นะคะ เป็นปิดตาเก่าไม่ทราบที่พี่รายการนี้700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะรูปหล่อหลวงพ่อทองสุขพี่อันนี้500 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทองสุขนะรายการนี้นะหนูขอไว้ที่500 บาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมพี่พลาสติกเปิดหน้าพี่นะ600 บาทจ้ะ นะคะพี่ดูความเก่านะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพระกิ่งเนื้อเมกะพัดพี่ ลงรักทองด้านหลังมีรอยใต้ฐานมีรอยจานพี่600 บาทจ้ะนะคะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพระมเหสวนพี่รายการนี้500 บาทนะ สวยงามมากพี่นะคะมีห่วงให้ด้วยพี่นะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะเจ้าสัวปู่บุญวัดกลางบางแก้วเนื้อเงินลงยาพี่ด้านหลังมีรอยจานพี่800 บาทจ้ะ800 บาทนะพี่นะเจ้าสัวหลวงปู่บุญเนื้อเงินลงยา800 บาทจ้ะพ่อทวดเนื้อว่านพี่ เป็นพ่อทวดเนื้อว่านนะนะคะ500 บาทจ้ะ หลวงพ่อปานขี่ไก่พี่600 บาทจ้ะเป็นพระเนื้อดินนะพี่นะ600 บาทจ้ะ ขุนแผนปู่ทิมพี่ฝังตะกรุดหน้าด้านหลังจะเป็นแผ่นทองคำอย่างนี้พี่จ๋า500 บาทพี่ปลายทาง50 บาทนะจ๊ะโอเคนะจ๊ะพี่จ๋าพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดยังไงพี่ add ไลน์หาหนูนะ0840659180จ้ะฝากพี่ๆคุณลูกค้าเก่าๆนะคุณลูกค้าใหม่คุณลูกค้าเก่าที่น่ารักของช่องการะเกตุพุทธคุณนะช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่ EP นี้หนูมีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีจ้า